เลเซีย เดินทางมาพักและฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสวิเศษกิจนะครับ ขณะนี้แฟนๆมวยกำลังติดตามชมผ่านทางช่อง Petchnumnoi Official นะครับ
ครับผม
ช่อง YouTube นะครับ เราจะอยู่กันจน ปิดรายการ
อืม
นะครับก็ ชมต่อแบบไม่เสียอารมณ์ นะครับหลังจากที่ช่อง 5 นั้นหมดเวลา นะครับ ก็ติดตามได้ทางช่อง Petchnumnoi Official นะครับ สนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดร.ชัยนันท์สุทธิกุล เรามีมวยด้วยกัน 5 วันนะครับจำกันให้แม่นๆนะครับ 4 วันนั้นเป็นมวยไทยครับเริ่มจากวันจันทร์ครับศึก PK1 Monday Night โดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ตและวันนิพนธ์วิชัยดิษฐ์วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทูพร้อมทีมงานนะครับพฤหัสบดีป่าตอง Fight Night โดยหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่อง 5 ถ่ายทอดสด แล้วก็วันเสาร์ปิดท้ายมวยไทยนะครับ กับ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทูพร้อมทีมงาน ส่วนวันอาทิตย์นะครับเป็นคิวของป่าตองคอมแบท ซึ่งเป็นมวย MMA kickboxing และก็มวยไทยนะครับหลากหลายนะครับวันอาทิตย์ ก็ภายใต้การทำงานของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่แล้วครับ สนามมวยป่าตองต้องขอขอบคุณท่านโสพลสุวรรณรัตน์กับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านธีรพงษ์ช่วยชูนะครับ ปลัดจังหวัดภูเก็ตและก็ท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลครับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้พร้อมทั้งท่านผอ.ธนาวุฒิเพชรละนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ตครับ ที่ให้การสนับสนุนสนามมวยป่าตองด้วยดีเสมอมา
เอาละครับเดินทางมาถึงมวยคู่ที่5ครับ มุมแดงนี่ เป็นนักชกชาวไทยครับ ส่วนน้ำเงินนี่หน้าตาหล่อเหลาเลยครับ ไอมานคามารุดีนครับ16 ปีเท่านั้นครับจากมาเลเซีย
อ้าวดูลีลาการไหว้ครูซะก่อนครับโอ้โห
มุมแดงนี่27 ปีน้ำเงิน16 ปีครับ หน้าตานี่หล่อเหลา
จะว่าไปนี่ มาเลเซียไทย พม่า ลงเอเชียอาคเนย์เนี่ยหน้าตาคล้ายๆกันหมดนะ
ครับผม
กัมพูชาเวียดนาม นะครับ
นี่
ดูลีลาครับ โอ้โห หล่อไม่พอครับหล่อแล้วเท่ด้วย
<laughs> นี่มาถอดมงคลนี่นะพระชัยกัญญาเนียม
นี่คืออดีตเทรนเนอร์ของอนุวัฒน์แก้วสำริดนะครับ
เอาละครับมาดูยกแรกครับ ซ้ายกับขวาครับ เพชรอุดม เป็นมวยซ้ายส่วนทางด้านไอมานนี่ หนุ่มหล่อจากมาเลเซียครับ โอ้โหครับนี่ดึงนิดเดียวครับ
เพชรอุดมนี่ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของประเภทเตะขาต่อยหมัด เจาะยางขว้างกระจกนะครับ อยู่ที่ไอมานแล้วครับว่า จะ ใช้ลูกไหนแก้ครับนักชกรูปหล่อจากมาเลเซีย ขยับเกี่ยวแล้วลงล่างครับเพชรอุดม ไอมานพยายามจะเล่นงานพับในบ้างแหละครับ โยกเข้าหาแล้วครับเพชรอุดม ไอมานโยกขยับ เพชรอุดมขยับเข้าหาครับดึงแล้วคืนแน่ตบด้วยฮุกขวาแล้วเติมด้วยหมัดซ้ายครับเพชรอุดม พยายามจะไล่ต้อนแหละครับ ตามสไตล์ของตัวเองครับ เกี่ยวได้ ไอมาน รอจังหวะอยู่ครับ เพชรอุดมขยับลงล่างไอมานถีบซ้ายไว้ ตบด้วยฮุกซ้ายครับมีหมัดแย็บ คอยทำลายจังหวะของเพชรอุดมแล้วครับไอมานแล้ววางแข้งขวา เอาละครับอย่างนี้นี่ ต้องบอกว่ามีลุ้นเลยครับมาลงล่างแล้วครับพยายามจะตบด้วยหมัดฮุกขวาครับเพชรอุดม
ยังใจเย็นครับ ไอมานคามารุดดินครับ ส่วนซ้ายนี่ แม่เดินหวดล่างครับเจาะยางครับต้องดูว่ายางจะแตกไหมพี่อ้น
โอ้โหแต่นี่ครับแม่โต้หนักๆแรงๆเหมือนกันครับไอมาน นี่ครับซ้ายหน้าต้องบอกว่าครบเครื่องเลยครับเป็นมวยจังหวะฝีมือ ที่ ไม่ง่ายสำหรับ PETCH AUDOM เลยครับ
แกฉกด้วยหมัดขวาเลยครับจังหวะฉก มีหลอกมีล่อครับ
พยายามจะลงล่างก่อนทิ้งด้วยหมัด 1-2 ครับ นี่ก็พยายามจะ ออกอาวุธที่ตัวเองถนัดแหละครับ PETCH AUDOM เจาะยางขว้างกระจกแต่ไอมานนั้นไม่หลวมไม่หลุดให้เห็นครับ
แล้วก็มีจังหวะจิ้มหมัด 1-2 ด้วยครับ กล้าต่อยกล้าออกอาวุธครับไม่ธรรมดาครับหมดยกพักก่อนครับ
Patong Fight Night มวยไทย
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ จังหวะเกี่ยวและหวดล่างตบด้วยฮุกขวาครับ คืนมาด้วยหมัดเหมือนกันแล้วก็แข้งขวาครับไอมาเตะขวาต่อยขวา และนี่ครับจังหวะฉกครับ จิ้มด้วยหมัดขวาครับจิ้มไปดื้อๆนั่นแหละครับ
Patong Fight Night มวยไทย
ตอนนี้ก็ต้องดูอยู่ในช่วง เพจหนุ่มน้อย Official นะครับเราถ่ายทอด จบจากททบ 5แฟนมวยยังไม่หนีไปไหนครับ
ยกที่2ครับ PETCH AUDOM กับไอมานไทยกับมาเลเซียครับบ้านใกล้เรือนเคียง ซ้ายกับขวาแล้วครับแล้วครับหลวมมาเจอแข้งขวาขยับมาพยายามจะทิ้งด้วยหมัด 1-2 เจอแข้งซ้ายสวนครับ โดยซ้ายลงล่างเลยครับ PETCH AUDOM
ซ้ายกับขวา เล่นฐานล่างครับ โอ้โห โยกหลอกโยกหลอกครับ โอ้เจอซ้ายครับ
โอ้เพชรอุดมพยายามจะเน้นที่ซ้ายเลยครับไม่ว่าจะเป็นแข้งซ้ายหรือว่าหมัดซ้ายครับ ในขณะที่ไอมานนั้นรอจังหวะสวนด้วยแข้งขวามาแล้วครับแข้งขวาของไอมาน เพชรอุดมวางซ้ายขวาสวนดึงแล้วคืนด้วยซ้ายครับ
ครับ ผลัดกันได้ผลัดกันโดดนี่กล้าจิ้มลำตัวนะครับพี่อ้นกล้าต่อยเหลือเกินอ้าวเจอแข้งซ้ายครับ
ไอมานขยับเข้ามา เป็นรวมอาศัยลูกเก๋าแล้วครับดูครับจังหวะวางซ้าย อย่างที่ผมเรียนเสมอแล้วครับมวยซ้ายกับมวยขวานี่ใครจังหวะดีกว่ากันนี่ ได้เปรียบเลยครับ
ต้องชิงออกก่อนนะครับ ขยับนี่ครับหมัดขวา
เพชรอุดมลงล่าง ลงล่างอ๋อแล้วก็เจอหมัดขวาสวนเหมือนกันครับ ยังไม่โดนนะครับยังไม่โดนครับหมัด โอกาสที่ใครโดนนี่ใครร่วงมีสิทธิ์สูงครับ
แย่ครับวุฒิเพชรชุมขุนแย่ครับ คู่นี้นี่เน้นนะเน้นลูกหนักกันเลย
เน้นจังหวะฝีมือเลยครับชิงจังหวะกันอยู่ครับ ไอ้มันขยับเข้ามาวางซ้ายคืนเลยครับเพชรอุดม
ไอมานครับพยายามจะต่อยด้วยขวาครับเจอซ้ายลำตัว
พยายามจะใช้ซ้ายวัดระยะแล้วครับไอมานทิ้งด้วยหมัดขวาเกี่ยวได้แล้วคืนด้วยซ้ายครับเพชรอุดม มาแล้วครับ ซ้ายเจอขวาครับคนละดอกคนละที
เอาละครับแม่หมัด 1-2 ครับ จังหวะฉกทำได้ดีเหมือนกันครับไอมานอ้าวหมัดเจอหมัดครับ
โอ้เวลาแกเล่นเกมนี่น่ากลัวเหมือนกันครับไอมาน พยายามจะใช้ซ้ายวัดระยะเลยครับ เจอแข้งซ้ายของเพชรอุดมหมดยกครับ
มวยไทย มวยไทย
ดูครับจังหวะดึงนิดหนึ่งแล้วคืนด้วยซ้ายครับ แต่โอมันนั้นดึงจังหวะ บล็อกแข้งได้ดีครับ แล้วพยายามจะลงล่างเจอหมัดหน้านี่ครับจังหวะฮุกซ้ายเจอขวาสวน แข้งซ้ายของเพชรอุดม โอมันขยับที่ครับ เจอซ้ายสวนแล้วครับ
มวยไทย Patong Fight Night Patong Fight Night มวยไทย มวยไทย
ท่านผู้ชมกลับมาที่สนามมวยป่าตองบนถนนสายน้ำเย็นกันอีกครั้งครับ
Patong Fight Night
เราเดินทางสู่ยกที่ 3 ของมวยคู่ที่ 5 ของรายการนะครับ เพชรอุดมกับไอมานครับ
มาครับมาดูอัน3ครับครึ่งทาง มาเจอหมัด
โอ้
1-2 ครับอ้าวอ้าว โอ้โห
โอ้เวลาแกต่อยหมัดนี่ทำได้ดีครับดูครับ เพชรอุดมรอจังหวะโต้เหมือนกัน
ติดอยู่ที่มุมแดงครับพี่อ้นแลกกันอุตลุดไปเลย
โอ้โห นี่กับสปีดการต่อยหมัดของ ไอมานั้นอันตรายครับ โอ้เพชรอุดมโดนเข้าไปเมื่อกี้ที่ออกการสู้ได้เห็นเลยนะครับ แล้วก็พยายามจะเอาคืนครับเพชรอุดมแต่โอ้โหเจอหมัดเอาเป๋เป๋มาเลยครับโอ้โห
โลนเลยครับโอ้โห
โอ้โหถึงกับคายฟันยางเลยครับ ต้องบอกว่าถึงกับคายฟันยางครับ โอ้โห
ดูยังมึนๆอยู่นะพี่อ้นนะ
ยังมึนๆอยู่ครับแต่ เอาแล้วครับไอมานต้องเร่งเกมแล้วครับขยับเข้ามา โอ้กล้าต่อยนี่ ได้ผลเลยครับ
อ้าว
โอ้ย
ไม่ God
โอ้โห โอ้ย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 
โอ
โอ้โห
้ ล็อกถล่มเลยแบบ
ล็อกถล่มเลยครับ
นี้เขาเรียกอะไรนะพี่อ้นไฟไหม้สำเพ็งหรือเปล่า
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหตะลึงทั้งสนามเลยครับ
โอ้โหช็อกเลยครับ
โอ้นี่เขาคือบอกว่าทำท่าจะหลับแต่กลับมาได้ครับโอ้โห
โอ้โห
หลังจากโดนนับพี่อ้นก็ยังเมาอยู่เลยนะ
นี่แหละครับ พิษสงของมวยไทยเรามาดูครับ พอเป๋ปั๊บแกมาเป็นชุดเลยครับแล้วนี่ครับทิ้งด้วยหมัดขวาครับ โอ้แล้วนี่กระโดดเตะครับโอ้โหสลับขาเตะครับ เข้าก้านคอพอดีเลยครับ
มวยไทย
โอ้โห
By the way of knockout, the winner, Red Corner, PETCH AUDOM VS AIMAN KAMARUDION. Alright, congratulations again for the winner.